สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับ Channel SBSD Club ใช่ไหม ก็ไม่รู้ไม่ดังหรือเปล่านะคะ ก็พยายามจะพูดให้ใกล้ไมค์มากที่สุด ถ้ามันดังแล้วอาจจะเสียงดังเกินไปก็ต้องขอโทษด้วยอย่างสูงสุดเลยนะคะ ก็เราได้ลงไปในใดนะ ทูเฟ่นี้มา4 นาทีนะคะเดี๋ยว หวัง 0012 นะคะ แล้วเราไปประกาศในเฟซกัน ไปประกาศในเฟซกัน กดไม่ได้ โอเค ตีตัวของเรา <laughs> เราประกาศไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่า มันจะมีคนสนใจหรือเปล่า ประกาศอีก ประกาศเรื่อยๆนะคะเว้ย ลง YouTube Face 0012 นะคะ สายที่เอาเฟซ 0012 ก็คือมันไม่ซ้ำใครดี หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะ นี่มันชอบขึ้นอะ แต่ว่าเราก็ใช้ Wi-Fi นะ แล้วมันจะขึ้นทำไมล่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ 0012 จากใจไม่รู้ทำไมจะรอหรือเปล่า ดีค่ะ หาคนกัน หาคน กันหน่อย <laughs> นะ ตอนนี้ก็อัดอยู่แล้วใช่ไหม ก็อัด อยู่ อีลำเจียง <laughs> เฮ้ย what what ใคร เขาจะมา เฮ้ยเยี่ยมเจียงอะไรกันตอนนี้วะ คือ เฮ้ย งงงงง ไม่ เพลงนี้ไม่โลกสวย <gasps> โอ้ my god ตอนนี้ทุกคนลงแล้วเนาะ อีนี่ก็ไม่เลิกเนาะ ตอนนี้คนลง YouTube อยู่ สวัสดี สวัสดี กล้องหน่อย นับหน่อย หน่อย เรา S D ทับ S B เฮ้ย เฮ้ยหยิบไม่ได้ ถอถอถอ D C L U B นี่ จดจด ทศพลก็ไม่เลิก <laughs> จะฆ่าทศพล เฮ้ยนายรับนางรับตึงแคร์หรือเปล่า จะส่งใจให้นาง <laughs> แคปเจอร์ ชีส ชีส เดี๋ยวชีสอีก ชีส โอเค คนได้ลง YouTube แล้วนะคะ นี่ก็คือชมหน้าของทุกคนที่ได้ลง YouTube นี่ ไปแอสกัน แอดกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แฮมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เย่